เจโอเช่นเคยสไตล์โปรโอ่งวันนี้มากรีนวาลีสมิธครับ ลักษณะลูกลักษณะ100 หลา slope เห็นไหมครับ slope ย้อนหญ้า หญ้าสีเขียวเห็นไหมครับนี่คือย้อนหญ้าเห็นไหมย้อนใบเหล็กอันนี้ตามหญ้า ใช่ไหมครับตามหญ้าอันนี้ย้อนหญ้า ลักษณะ100 หลานักกอล์ฟตีส่วนมากตี56นะครับ56ก็ต้องเปลี่ยนมาตี52คนที่ใช้52น่าจะเป็น pitching สไตล์โปรว่าลงมา1เบอร์นะครับเพราะว่าการยืนมันจะยืนลำบากนะครับจะยืนสูงอาจจะยืนขนานลูกแต่ตำแหน่งลูกอยู่ขาขวา ลูกจะสูงนะครับจะสังเกตไหมครับการตี เห็นไหมครับ slope เนินลงนี้เลยย้อนหญ้า การยืนปุ๊บตำแหน่งลูกอยู่ขาขวานะครับ ลักษณะการขึ้นอย่าขึ้นเข้าในขึ้นเข้าในไม่ได้จะหลังลูกหรือว่าจะ top ลักษณะอย่างนี้ ขึ้นตรงเลยครับจับไม้สั้นลง บวกเบอร์แล้วใช่ไหมครับบวกเบอร์หมายความว่าคนที่ใช้52เขาเป็น pitching ดูนะครับตีเข้าที่ลูกเลยครับถ่ายน้ำหนักไม่ค่อยได้มาก เห็นไหมฮะมันจะกัดไปอย่างนี้ดูนะครับตีไปประมาณ100 หลา ถ่ายน้ำหนักนิดหน่อยตีข้างบนอย่างเดียวครับตีเข้าลูก เห็นไหมครับ แทงเข้าไปเลยครับ ใบหญ้ามันจะสวนหน้าเหล็กเรา เห็นไหมครับ สังเกตไหมครับ น้ำหนักสู่ขาขวา ขึ้นไปขึ้นให้ตรงนะครับ อย่าขึ้นเข้าในขึ้นให้ตรงนะครับ ตีไปที่หัวลูกเลย เห็นไหมครับ ย้อนหญ้าถ่ายน้ำหนักได้นิดหน่อย หมายความว่า slope หลังสูงย้อนหญ้า บวกเบอร์คนที่ตี ระยะ100 หลาใช้56ก็เป็น52ถ้าใช้52แนะนำให้ใช้ pitching ตีไปไม่ต้องเต็มครับแทงเข้าไปนะครับเพราะเหล็ก มันจะย้อนไอ้กับหญ้าเพราะว่าหญ้ามันดูดนะฮะมันก็จะตีแบบว่าได้ระยะเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับนักกอล์ฟลองไปลองดูนะครับ ลองดูลองติดตามโปรดูเดี๋ยวมีคลิปเด็ดๆอีกเยอะเลยครับโอเคครับอย่าลืมกดติดตามโปรนะครับสวัสดีครับ